สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง หนูสิชวนมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอีกแล้ว <laughs> เต็มถ้วยคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งเด้อ เต็มถ้วยขนาดเลยพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ป้า พี่น้อง ข้อยสิกินหมดอยู่บ่จ้ะพี่น้อง เต็มถ้วยเลยนะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน หัวไชเท้าเน้นๆ ลูกชิ้นเน้นๆ เส้นเน้นๆ <laughs> เต็มถ้วยเลยจ้ะ โอ้ย กลืนน้ำลาย มีพริกนำพี่น้อง พริกย่างจ้ะ มีห้าหกเม็ดอยู่ <laughs> แล้วก็มีผักสลัดนี่แหละจ้ะพี่น้อง จ้า ก่อนหนูสิกินก๋วยเตี๋ยว หนูก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องหนูนะจ้า หนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ะพี่น้อง มากินนำข้อย เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้อง ถึงผัก ถึงเส้น ถึงหัวไชเท้า <laughs> ถึงลูกชิ้นปลา เน้นๆเลยพี่น้อง เบิ่งแหมเต็มถ้วย ข้อยสิกินหมดอยู่บ่จ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินนำข้อยเด้อ สูดน้ำก่อนจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง อันดับแรกก็กินลูกชิ้นก่อนละจ้ะ <laughs> ลูกชิ้นกุดๆเลยพี่น้อง หวาน ฮ้อนพี่น้อง ควันทั่วๆอยู่ เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำข้อย เด็กเส้นจ้ะพี่น้อง มักกินแต่ก๋วยเตี๋ยว เส้นนั้น เส้นนี่แหละที่หนูมักกิน เวลาหนูกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ หนูจะกินเส้นนี้แหละจ้ะ เด็กเส้น ขนมจีนก็มักกิน ก๋วยจั๊บก็มักนะพี่น้อง ก๋วยจั๊บหากเฮ็ดบ่เป็นจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่เคยเฮ็ดก๋วยจั๊บกิน พริกย่างจ้ะ ก๋วยจั๊บถ้าอยากแห้งๆก็สิเบิ่งนำยูทูบแหน่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่อยากแห้งจ้ะ ก็เลยบ่เฮ็ด เต็มถ้วยเลยจ้าพี่น้องเอ้ย มากินนำข้อยนะจ้ะ สิหมดอยู่บ่เนี่ย <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวกับพริกย่างพี่น้อง เข้ากันดีขนาด ฮ้อนจ้ะพี่น้อง กัดหวาน กัดหวาน ฮ้อนจ้ะ กินหมดบ่ได้ชิ้นหนึ่ง ก็ยากเนาะ กินผู้เดียวเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง หัวไชเท้าหวานจ้ะ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ฮ้อนนำจ้ะ ฮ้อนนำน้ำมันจ้ะ ลูกชิ้นก็แซ่บจ้ะพี่น้อง กุดๆ อยู่ ฮ้อน หมดแล้วพี่น้อง เหลือผักหน่อยนึง กินหัวไชเท้า มากินหัวไชเท้าจ้ะพี่น้อง กินกับก๋วยเตี๋ยว ผัก อิ่มแล้วพี่น้อง กินคำนี้อิ่มละ อิ่มจ้ะ แซ่บแฮงพี่น้อง จ้า พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย